สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Plearnza กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับเกม Tom and Jerry Chase นั่นเอง เย
เย้ เย้
ซึ่งวันนี้นะคะเรานะคะก็มาเล่นกับน้องวินอีกเช่นเคยเหมือนเกมไอเดนเลย แต่ว่าวันนี้นะคะหนูจะมาเล่นเป็นน้องทัฟฟี่ วินจะเล่นเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเป็นความลับเพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมีตัวอะไร เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเครื่องนี้มานานแล้ว
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเราจะเป็นหนูตัวแสบนะคะ
วันนี้เข้าห้อง ได้ เป็นแมวไม่ได้
ไปกัน
ดู
โอเค
โอ้โห
ตอนนี้เรามาเริ่มเลยอู้ยสวยน่ารักอ่ะ
เมื่อกี้เห็น skin ว้าย
น่ารักอ่ะแต่ไม่ชอบตัวนี้อ่ะ
โอ้งั้นผมจะเป็น ไอ้ตัวนี้แล้วกันนักสำรวจแต่ยังไม่กด
นักสำรวจนะคะ วินจะเป็น
แต่ผมยังไม่กดนะเพราะว่าผมจะรอ
ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เลย
ผมจะอยู่ไกลๆพี่เบิร์ด
<laughs> ทำไมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราอัพ skill โอเค
ว้าวอ้าวในของวินมัน skin หลุดอย่างนี้
เฮ้ย ดูตัวนี้ดี น่ารักจัง
ใช่
เป็นแนวคริสต์มาสนะคะ น้องแมวก็เป็นคริสต์มาสแต่ ทำไมชุดน้องแมวมันอลังการจัง เราแอบพิมพ์วินอย่าเพิ่งกดนะ
อือหือ
เดี๋ยวเราแอบพิมพ์ดีกว่า
มันจะถ่วงเวลาให้นะ
แอบพิมพ์ว่า I love you cat <laughs> ฉันรักแมว <laughs> กดเลยวิน
กดที กดตอนที่นี่แล้วก็เราก็ต้องรออีก3 วินานก็เดิมอีก
<laughs> โอเคเราไปดูกัน้ในเกมกันเลยค่ะ
เย เย้
Jerry Chase โอเคนะเดี๋ยวหนูจะไปวินอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่จะเอาคนนี้
ผ่าน
หนูไม่รู้ว่าทำไมหนูชอบไปห้องนี้นะ
มันมาห้องอาหารนะคะ
เพราะว่าห้องนี้มันชอบมี EXP ดิ
เอ้ยเป็นห้องมาห้องนอนเก็บของไว้ก่อน
โอเค อ้าวตก
เฮ้ยพี่เบิร์น
ครับ
ตอนนี้มันเจอชีสมันจะ mark จุดเอาไว้จะอยู่นิ่งๆ
อ้าว ไม่หนีแมวหรอ ถ้าแมวมานั่นหนีเลยนะ
ไปเลยนะ
เย้ เราเจอ EXP แล้วนะคะ หน้าที่ของหุ่นยนต์หนู เมื่อกี้จะพูดว่าหุ่นยนต์แมว หุ่นยนต์หนูเนี่ย
อ่ะ
เราจะต้องไปเก็บ EXP นะคะ เค้กที่มีเขียนคำว่า EXP กระโดดเตียงเล่นดีกว่า เย่เอา นี่นะคะเราเจอ นี่ วินสวัสดีวิน โอเค เดี๋ยวเราเก็บแจกันเอาไว้นะคะ ข้อดีของแจกันก็คือ ปาไปที่แมวทีเดียวแมวมันก็จะล้มเลยนะ มันเหมือนแจกันมันใหญ่อะไรประมาณนี้กระโดดน้ำเล่น ตรงนี้นะคะ มันจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น แมวมันก็จะลื่นนะ โอเค เดี๋ยวเรากระโดด เด้งเอากระโดดไม่ได้ อ้าว โอเค ไปหาทัฟฟี่ น้องตอนนี้เป็น น้องของ เจอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องนอนนะ กับวิน รู้สึกว่าแมวจะอยู่ข้างหลังหนูนะเดี๋ยวจะปาใส่แมว ป้ามเห็นไหมคะปาทีเดียวแมวมันล้มเลยเพราะฉะนั้นอ้าวแมวหนีหนูเลย นี่กระโดดด้วยกันได้ไหมอะพี่แมวพี่แมวกระโดดด้วยกันได้ไหมอะ
แมวมันกลัว
พี่แมวกระโดดด้วยกันได้ไหมอะ
ติ่งนี่
โอ้ยอย่าทำพี่แมว
แล้วพี่แมวทำวินโอ้ยวินล้มเลย วินล้มจริง
เอาวิล้มเลยเหรอ ล้มเลยเหรอ โอเคโอเคฮิวตัวเองไปก่อนเดี๋ยวพี่จูกับแมวให้อายุกระโดดข้ามหัวแมวอะไรเอเดเอเดอาจารย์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 อาวิน
โอ้ยโดนโอ้โหอันนี้พอดีเลยนะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กินเค้กดิกินเค้กดิมันจะกินได้เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยอย่ากิน นี่มันของเวน
แย่งวิน <laughs> โอเคเดี๋ยวถ้าล้มแบบนี้นะคะอยู่เฉยๆมันก็จะลุกให้เองนะ พี่แมวอยู่ด้วยกันได้ไหม
เจ็บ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 
อ้าว พี่แมวพี่แมวพี่แมวไปไหน โหพี่แมวตะโกน อ้าว
กับดัก
พี่แมวหาย เนี่ย พี่แมวอยู่ไหน
เฮ้ยแมว
แมวอยู่ไหนอ่ะ
แมว
อ๋อแมวอยู่ห้องนอน
จะไปข้างบนแล้วก็
ในหน้าจอวินแมว skin หลุดหน้าจอพี่แมว skin ไม่หลุดอะแมวยังเป็นใส่ชุด ใส่ชุดจะเรียกว่าใส่ชุดอะไรดีใส่ชุดคริสต์มาส แอะโดนแก้วบาด เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวทัฟฟี่ช่วย ตกใจพี่แมวนี่ทำพวกหนูตกใจไปเลยง่านี้
ลงครับผม
เนี่ยล้มเลย โอเคไม่เป็นไรเรา จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ไว้ โดนตัวเองไว้
ฮะ
แมวปลาใส่ตัวเอง
แมวปลาลูกบอลใส่ตัวเองเหรอ
ปลาแมวปลาแก้วใส่ตัวเอง
แมวปลาแก้วใส่ตัวเอง โอเคเรา ไปหาพี่แมวดีกว่าไปโปรดพี่แมวดีกว่า อะไรนะ
วินเดินจาก
วินโดนอยู่ห้องไหนอะ
ห้องที่วินตาย
อ๋อห้องนี้เหรอห้องเปียโน โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอาแจกันไปก็แล้วกันเพราะว่าแจกันปลาแมวทีเดียวล้มเลย แมวเฝ้าปะ
แมวเฝ้าครับผม จะจูบหน้าอยู่แล้วเนี่ย เกือบจูบ แล้วก็
นี่แน่ป่าแล้วก็หยิบชั
ล่องหนไปคร
ี
บล่องหน
ส หยิบชีส ล้มเลย เนี่ยล้มอีกแล้ววินช่วยพี่หน่อย
วีนล่องหน
พี่ล้ม เดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าแมวพูดใช่ไหมแต่มันเป็นเสียงผู้ชายทุกคน วินมาช่วยพี่หน่อย อยู่ห้องกินข้าวแล้วก็กลับไปห้องเดิม
แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่ายังไงอ่ะ
Come here you rat.
เขาพูดออกมาจากไมค์เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวพี่เวนโดนแล้ว
พี่โดนแล้ววิน
เฮ้ยรีบไปดีกว่าเฮ้ย
เสียงดังไป รีบมาช่วยพี่เลย
โอ้โหแต่
รีบมาช่วยรีบมาช่วยรีบมาช่วยตอนนี้แมวมันไม่เฝ้า thank you กระโดดกระโดดไม่ขึ้นกระโดดไม่ขึ้นตัวอ้วน จิ๊บ เดี๋ยวหนูขอกินนมนะคะหิวเลือด
เฮ้ยฉันจะกิน
ไม่เป็นไรถ้าวิน
นมอีกอันหนึ่ง
เลือดเต็มแล้วมันจะหิวให้เรื่อยๆโอเคดู
ว้าวดูดิ
เหมือนประตูทางออกนะคะจะอยู่ด้านล่าง
พี่ Tom กับ พี่เจอรี่
อ้าวพี่แมวอยู่ไหนอ่ะอ๋อสวัสดีพี่แมว
พี่แมวข้างล่าง
สวัสดีพี่แมว นี่หนูจะดื้อ
ผมจะระเบิด
จะจุดระเบิด
เปิด มันจุดระเบิดด้วย
จะ ระเบิดจะระเบิดภายใน
ปึ้ง
27 วิ เย้ เดี๋ยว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 พี่แมวอยู่ไหนไม่พี่แมวจะทำให้หนูล้ม ล้ม3ตัวเลยอ่ะ
โอ้โห
ช่วยดูด้วยพี่กินดีกว่า ยำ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 ดีขึ้นพี่กำลังไปช่วยนะ
เฮ้ยโดน อีก9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ตุ้ม
ดู ม โอ้โห
ดีดิ
ช่วยด้วย
แมวมันไม่ตาย ว่าแมวมันกันได้
แมวมันสตันอย่างเดียวเฮ้ยประตูทางออกเปิดแล้ววิน
เฮ้ย
พี่จะเลื่อนไปที่ประตูทางออกเย้
อ่ะ เฮ้ยมันจมดิน ไม่จะจม
เย้เล่นแล้วน้องหนูก็ชนะ
เฮ้ยไม่ได้ออกกับผม Thank you
โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มเพื่อนกับน้องแมวด้วยนะ กดไลค์ให้น้องแมว
วินลืมกดแมว วินลืมกดไลค์ให้แมวอ่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วถ้าอยากให้เล่นเป็นตัวไหนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็มาดูว่าเราจะเล่นเป็นตัวไหนกันนะคะหรือว่าจะเล่นเกมไหนกัน ก็ติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยจุ๊บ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 